สี่สามสอง อ่ะละอ่ะละ
อะไรนะ
อ่ะละอ่ะละ
ก็เอ่อวันนี้ผมเตรียมดอกไม้มาให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมแอบชอบครับ คือผมชอบเขามาตั้งนานแล้ว ก็วันนี้ว่าจะขอเขาเป็นแฟนครับ ก็เลยเตรียมดอกไม้มา วันนี้เป็นวันแห่งความรักครับ ผมก็คิดว่า มันก็น่าจะดีนะ ก็เดี๋ยวจะลองเอาไปให้เขาดู
สู้ตาย
ก็ happy วันวาเลนไทน์นะ ก็เราชอบยูมานานแล้วล่ะ เป็นแฟนกับเรา
ไม่ชอบอ่ะ บอกว่าไม่ชอบ ไม่ชอบมานานแล้วด้วย ไม่ชอบ ไม่ชอบไปทำแบบนี้ จะมาให้ทำไมอ่ะ จะตื้อทำไมอ่ะรำคาญ ไม่อายเขาเหรอ
เราเราจริงใจ
หน้าอย่างนี้ไม่อายเหรอ ก็บอกว่าไม่ชอบจะตื้อทำไม เอาตังค์มาทำอย่างอื่นดีกว่าป่ะ เอาตังค์มาทำหน้าดีกว่าป่ะ
ให้มันออก
ไม่อยากได้
อุ้ย
เก็บไปด้วย
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พอเถอะมัน